การมีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีคุณภาพและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั้น เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้ผลิตเครื่องสำอาง หรือโรงงานรับสร้างแบรนด์ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ ICONIC h กลับมาเขย่าวงการความงามอีกครั้ง กับงานสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Cosmoprof CBE ASEAN Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะเราอยู่ในยุคที่ธุรกิจความงามเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ โรงงานผลิตเครื่องสำอาง โอ อี เอ็ม จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับนักธุรกิจผู้ประกอบการรายย่อย แล้วก็คนรุ่นใหม่ที่ต้องการทำธุรกิจค่ะ และในปีนี้ ICONIC h เราพร้อมแล้วที่จะขึ้นแท่นเป็นผู้นำด้านการบริการ โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม การสร้างแบรนด์และให้คำปรึกษาในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางครบวงจร ด้วยกองทัพสินค้านวัตกรรมใหม่ที่เราได้ทำการวิจัยขึ้นมาจากจุดเด่นของเราค่ะ ตั้งแต่การพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ การเลือกบรรจุภัณฑ์ไปจนถึงความสามารถในการผลิตปริมาณมากทำให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการได้ทุกประเภท และยังสร้างมาตรฐานการผลิตที่เข้มงวดทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณภาพปลอดภัยต่อผู้บริโภค ทั้งยังบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมค่ะ ภายในบูธของ ICONIC h เราได้เตรียมกิจกรรมมากมาย ที่จะช่วยผู้เข้าชมได้สัมผัสนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในวงการเครื่องสำอาง และสามารถพูดคุยกับทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัย พัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อีกด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากเริ่มต้นธุรกิจเครื่องสำอางเป็นของตัวเอง ก็สามารถเข้ามาสัมผัสทุกประสบการณ์ใหม่กับเราได้ที่บูธ ICONIC h หรือบริษัท House of Soap Thailand ของเราได้เลยนะคะ